สวัสดีค่ะเจอส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะวันนี้นะคะส้มก็ไปช้อปปิ้งมานั่นเองเลยค่ะก็จริงๆแล้วเขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะน้องไอซ์ปรีชยาเองก็เป็นพรีเซนเตอร์สำหรับซาบิน่านะคะแล้วก็มีการเปิดตัวชุดชั้นใน Doomm Doomm ด้วยนั่นเองแต่ว่าใส่ไม่ได้นั่นเองนะคะพอดีว่า Doomm Doomm เนี่ยเขาจะเป็นชุดชั้นในที่ทำขึ้นมาสำหรับสาวคัพเล็กนะคะ ไม่ค่อยมีเนื้อหน้าอกสักเท่าไหร่แล้วก็บางทีใส่แล้วแบบเฮ้ยบรามันไม่กระชับแบบบรามันอ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเหลือช่องว่างทำให้ไม่สวยอะไรเงี้ยคือบราตอนนี้มันช่วยตอบโจทย์ให้กับสาวคัพ A แล้วก็คัพ B แต่เผอิญว่าส้มคัพ C ส้มใส่ C70 ก็เลยใส่ไม่ได้ก็เลยไปดูคอลเลคชันอื่นนั่นเองนะคะก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ นี่ซึ่งก็เลยไปเอาคอลเลกชัน Maggie Mae มานะคะก็เป็นคอลเลกชัน ที่แบบส้มชอบพวกลายลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันสวยดีนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็น ลายลูกไม้สีครีมดำนะคะ นี่ชื่อรุ่นของเขาก็คือนี่เลย Maggie Mae นั่นเองค่ะก็มาเป็นเซตส้มซื้อมาทั้งเซตเลยนะคะ นี่ น่ารักมากนะคะส้มใส่กางเกงในก็ใส่ M นะคะแล้วผ้ามันบางแล้วมันแบบ เย็นสบายอ่ะเบาสบายดีนะคะแล้วก็ตัวรุ่น Maggie Mae เนี่ยคือข้างในก็จะมีฟองน้ำแต่คือส้มเป็นคนไม่ชอบใส่พวกเนี้ยก็เอาออกตลอดเพราะคือจะบอกว่ามันเยอะไปแล้วทำให้เวลาใส่เสื้อผ้าจะดูโป๊อะไรก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็จะเอาพวกนี้ออกหมดเลยนะคะพวกไอ้ฟองน้ำข้างในแต่ว่าทำมาซะน่ารักเลยเป็นรูปปากแบบ น่ารักอ่ะก็ถ้าใครที่แบบว่า มีหน้าอกหน่อยนะส้มว่าคอลเลกชัน Maggie Mae เนี่ยโอเคเลยอ่ะสวยแล้วก็ มันใส่แล้วมันแบบมันจะเก็บ ทรงด้านข้างให้เราด้วยนะคะแล้วแบบจะช่วยทำให้แบบว่า รูปทรงเต้านมเรามันดูสวยมันดูอิ่มมันดูแบบกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะตัวนี้แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่720 บาทนะคะ ส่วนกางเกงในนะคะอยู่ที่250นั่นเองแล้วก็ไปได้มาอีก3ตัวนะคะในคอลเลกชัน Doomm Doomm คือเสื้อชั้นในใส่ไม่ได้เอากางเกงในมาก่อนละกันอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยไปได้กางเกงในมา3ตัวนะคะนี่ ในลายลูกไม้น่ารักเชียวนะคะก็เป็นไซส์ M รุ่น Doomm Doomm นะคะแล้วก็จะมี สีขาวนะคะก็เป็นสีขาวเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยมีลูกไม้หน่อยน่ารักเชียว นะคะแล้วก็สีออกโอโรสนั่นเองค่ะก็เป็นสี basic ที่ส้มก็จะใส่โทนสีประมาณนี้ค่ะก็ สบายๆอันนี้จะแบบว่าโปร่งเป็นรุ่น see-through ข้างหลังนะเซ็กซี่ดีนะคะ คือจะบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ซาบิน่าตั้งแต่แบบสมัยเป็นสาวๆเลยนะตั้งแต่วัยรุ่นที่แบบเริ่มที่จะใส่ชุดชั้นในนี่ก็ชอบของซาบิน่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมาะกับ รูปร่างของเราคือเหมาะกับรูปทรงเต้านมเราแล้วมันตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะคะมันเก็บทรงอะไรสวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใส่มาตลอดเลยนะคะก็แบบเขามีคอลเลคชันอะไรใหม่ก็พยายามแบบจะไปหาซื้อแล้วเขาก็มี ช็อปที่ค่อนข้างแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะยังไงก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังหาชุดในรุ่นใหม่อยู่หรือแบบให้มันแบบว่ากระชับเก็บทรงสวยแล้วก็แบบไม่ทำให้เนื้อปลิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำซาบิน่านะคะถ้าใครหน้าอกเล็กคัพ A คัพ B แนะนำ Doomm Doomm นะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบ คัพ C ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเป็นรุ่นอื่นหรือว่าเป็นรุ่น Maggie Mae ส้มซื้อมาก็สวยด้วยนะคะก็จะเป็นแบบว่าดูหวานๆแต่ก็แอบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักดีนะคะก็ลองไปหาดูได้ที่ตาม ห้างทั่วๆไปนั่นเองนะคะเคาน์เตอร์ชุดชั้นในนั่นเองค่ะก็ลองไป ลองดูเนาะยังไงก็เอามาให้ดูเท่านี้แล้วกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย